ได้มารับแล้วซีเจ
ก็วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะฮะที่เราเหมือน Official กันอย่างเป็นทางการ CJ ก็ได้มา landing ที่กรุงเทพแล้วนะฮะในตำแหน่ง Miss Grand International นะครับ ซึ่งถือว่า เป็นปรากฏการณ์ที่บางคนก็ไม่อยากให้เกิด แต่เมื่อมันมีความจำเป็นก็ตามข้อตกลงนะฮะก็คือ first runner up take over ตามข้อกำหนดที่เราประกาศบนเวที แล้วก็ CJ เองก็เป็นคนที่ อยากทำงานกับเราจริง ๆ ตั้งแต่แรกนะฮะตั้งแต่เป็นรองหนึ่งกลับไปก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็มีการบอกกล่าวเราทุกเรื่อง แล้วก็กลับไปเที่ยวนั้นก็มีการแห่รอบเมืองมะนิลาค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ทุกวิกฤตมันคือโอกาส เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากจะเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ก็ไปได้ที่ MGI Hall นะครับ ไปเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยง พิธีจะถ่ายทอดทาง Grand TV นะครับ ตั้งแต่บ่าย2โมงเป็นต้นไปเริ่มต้นครับ ฮะ
ขออนุญาตถาม ร่วมแสดงความยินดีกับคุณไบรอันด้วย
ใช่ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่พูดเรื่องเวทีนี้เท่าไหร่เพราะว่า
<laughs> เออ
เวลาผมพูดหลายคนก็บอกว่า อยากจะพูดถึงเขา อยากจะหาแสง
อืม
ผมไม่พูด ก็มีแต่คนแท็กมา เวลาขึ้นไลฟ์ทำงาน ก็มีแต่คนถาม ไม่กล้าพูดละสิเขินละสิอายละสิ ผมไม่รู้จะทำตัวแบบไหน ผมก็ขออนุญาตพูด
อืม
ไม่ใช่เพราะผมอยากพูด แต่พูดเพื่อให้มีความรู้สึกว่าคนที่เซ้าซี้จะได้ทุเลาลงบ้าง ผมก็ได้ขอบ แสดงความยินดีไปเป็นเรื่องปกติ คุณไบรอันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเทโร ตอนนี้เหลือจะชื่อจริง ๆ ที่ถูกต้องตอนนี้คือเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ก่อนคือ BEC เทโร <coughs> หลังจากออกมาจากช่อง 3 แล้ว BEC ก็ไม่มีแล้ว ก็เป็นเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งคุณไบรอันถือลิขสิทธิ์ Miss World มาเนี่ย เท่าที่ผมจำได้อะ ประมาณสัก 27-28 ปี นะฮะซึ่งนานมากแล้วก็ถือเพียงคนเดียว แล้วก็ไม่เคยมีใครเข้ามาถือ ผมเองได้ทำงานอยู่ภายใต้คุณไบรอันมาค่าเนี่ย นะฮะในฐานะลูกน้องโดยตรง ในตำแหน่ง Executive นะฮะDirector เหมือนกันของเทโล ผมทำงานให้คุณไบรอันมาเยอะแยะตั้งแต่ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4 นะฮะตั้งแต่อะไรรายการเด็กนะฮะรายการ The Wicked Link นะครับเรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์ก็เริ่มต้นมาจากกลุ่มพวกเรา ผมก็เป็นนักอ่านข่าวช่อง 3 ภายใต้เทโรก็คือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ผมก็อ่านมาเป็นเดือน ร่วมกันทำครอบครัวข่าวทำรายการต่างๆ อีกมากมายในต่างแดน รายการท่องเที่ยวรายการเปิดเมืองแปลกที่ช่อง 3 อยู่ภายใต้หลังคาเทโรของเจ้านาย แล้วเจ้านายก็ให้ผมดูแล Miss Thailand World ตั้งแต่อย่างเป็น official เลย ก็คือประกวดครั้งแรก 2007 จนถึง 2012 เพราะฉะนั้นเรานั่งอยู่ในตึกเดียวกัน เราเป็นลูกจ้างโดยตรงอ่ะ มันต้องสนิทกันอยู่แล้วเพราะผมบอกสนิท ทุกคนก็บอกโอ๊ยสนิทกับเขาไปทั่ว แล้วผมจะพูดว่าอะไรได้ครับในเมื่อผมก็สนิท เบอร์มือถือก็มี ไลน์ก็มีทุกอย่างก็มีแล้วจะให้ผมบอกว่าไม่สนิทผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเขาก็ติดต่อผมตลอดเพราะเขาเป็นคนสูงวัยที่เราก็เนี่ยคุณดูฮะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมมีทั้งสองเบอร์ของเขาจะโทรเบอร์ไหนก็โทรเอาสักเบอร์หนึ่งเลือกได้ตามใจชอบ
อืม
ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทำอะไรผิด คือ ตั้งแต่คุณประสานมาลีนนท์มีชีวิตอยู่คุณประสานคุณไบรอันผม take care เขาอย่างดี
อือฮึ
นะฮะผมรู้สำนึกบุญคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมในชีวิต จนคุณประสานเสีย ผมก็ปลอบประโลมคุณไบรอันตลอดเวลา นะครับผมอยู่ตั้งแต่ลูกคุณไบรอันน้องเมลานีนั้นอายุประมาณ <laughs> 2 ขวบ จนตอนนี้เป็นสาวสะพรั่งอยู่อังกฤษผมก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องความผูกพันเป็นความสัมพันธ์ของผม นะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าดีใจกับเจ้านายผมเรียกเขาทุกครั้งว่าเจ้านายต่อให้ผมไม่ได้ ทำงานกับเขาแล้วเนี่ย ผมให้เกียรติทุกคนว่าคือเป็นหนึ่งคนในการสอนงาน
อืม
ที่ทำให้ผมกลายมาเป็นคนนี้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะ congrats กับนายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเอาโดยสัตย์จริง ลิขสิทธิ์ของ Miss Thailand World ก็อยู่กับ Tero Entertainment
ไม่ได้อยู่กับ
นะฮะแน่นอนครับในสัญญาเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนมือได้
อือฮึ
นะฮะหรือขายต่อได้
อือฮึ
นะฮะ อยู่กับ Tero Entertainment 1,000,000% คู่สัญญาระหว่างผู้ชนะนะครับใดๆหรือการส่งก็คือ
อือฮึ
Tero Entertainment นะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่ทำอะไรถูกต้องโดยปกติอยู่แล้วก็คือผมต้อง congrats กับคนที่เป็น investor long term ทำมาประมาณเสียเงินมาเยอะขนาดไหน นะฮะแล้วก็จัดประกวดมาทุกปียกเว้นปีนี้เสียเงินเยอะมาก แล้วเขาก็จ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์แล้วเราจะไม่แสดงความยินดีกับเจ้าของเหรอ
อืม
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ส่วนน้องได้รางวัลก็ดีใจกับน้อง
อือฮึ
มันคนละภาคส่วนกัน นะใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์ใครคือผู้ชนะมันก็เหมือนเจ้าตัวนางงามผู้ชนะมันคนละเรื่องกันผมก็ต้องยึดโยงกับองค์กรและองค์กรที่เป็นองค์กรใกล้ตัวด้วย
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหา องค์กรหลักก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่า มันก็แบบ ไปเขียนไปเรื่อยๆอ่ะ ผมก็ต้องอธิบายตามนี้ครับ
อือฮึ
แต่ว่าต่อไปนี้ผมก็พยายาม อดทนนะ อดทนที่จะไม่ตอบโต้ไม่พูดทั้งที่เราอยู่บนโซเชียลคนก็จะมาแท็กเราตลอดแต่ต้องขออภัยด้วยแต่บางคนมันก็เกินไป ที่มีตัวตนผมก็จะแจ้งบอก แจ้งกลับ อย่างเช่นหมอของขวัญอย่างเงี้ย
เออ
นะครับผมก็จะชัดเจนกับแกว่า ไม่ควรเนาะเพราะว่าหมอของขวัญเองเนี่ยผมเป็นคนชัดมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแชทหมอของขวัญให้ดู นะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรผมขอหลักฐานหลักการและความถูกต้อง นะฮะหมอของขวัญแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับเนี่ยผมพูดตรงๆ ไหนแล้วล่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะรอได้ใช่ไหม
รอได้ครับ
รอได้ครับ
อันนี้คือคุยกันก่อนโพสต์ story หรือ
หรือหลังการโพสต์
คุยก่อนครับแล้วแกยังไม่อ่านก็เลยโพสต์
อ๋อ
story นะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหหายากเจอแล้ว ขออนุญาตใส่แว่นนะเพราะว่าเปิดอ่านพร้อมกันแกตอบมาแล้ว
<chuckles>
อ่า
เออ
โอเค
ตอบกลับมาแล้ว
ผมเป็นคนชัดเจน
เพิ่งตอบกลับมาหรือตอบ
นี่คือไลน์คุณหมอของขวัญ
อ่าอ่า
นะฮะผมบอกผมก็โพสต์ตรงนี้ส่งอันนี้กลับไปให้คุณหมอ
อ่าฮะ
ว่าที่หมอพูดว่า
repost
คุณหมอพูดว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า
อืม
นะฮะใดๆอย่างเงี้ย นะฮะ
แล้วก็ลง
ผมว่าวุฒิภาวะของคุณหมอดูแปลก
อืม
โทษทีฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่าฮะ
นะฮะ อย่างเงี้ย ผมก็เลยโพสต์ไปว่า คุณหมอจะเชียร์ใครผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าแดกดันเวทีอื่น ดีกว่าครับเพราะแต่ละคนแต่ละบริษัทก็มีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึก และข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้นในการด่าว่าบริษัทผม
อือฮึ
ว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้า
อือฮึ
แล้วเขาก็ ผมส่งไปตอน 9:35 แกตอบมา ตอน 10:12 น.
อ๋อเพิ่งตอบมาใช่ไหมครับ
เนี่ยแกตอบมาว่า ขออภัยด้วยจริงๆค่ะพี่ณวัฒน์จริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจจะแดกดันเอ้า
อ่า
อ้าว
ยังไงล่ะคุณหมอ อันนี้นี่เราอ่านพร้อมกันนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะ
อ่าฮะ เอาอันนี้พี่ณวัฒน์ก็เพิ่งเปิดเพิ่งเห็นใช่ไหม
เพิ่งเปิด
เพิ่งเห็นนะ
ไม่คือเห็นแล้วว่าส่งมาแต่ยังไม่เปิด
อ่า
อืมชั่วโมงที่แล้ว
ตั้งแต่อยู่ในรถ และได้เขียนบรรยายในคอมเมนต์ไปว่าหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าเอาแล้วเมื่อกี้หมอบอกไม่ต้องปักตะกร้า นะฮะหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้านะคะส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์เวทีมิสแกรนด์กรุงเทพก็นั่นน่ะสิมันดูแปลกไหมล่ะ
อือฮึ
เพียงแต่เมื่อดู speech และการประกวดที่เป็น original ดั้งเดิมการประกวดนางงามแล้วรู้สึกบางครั้งเสน่ห์พวกนี้มันหายไปพอได้กลับมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงการประกวดนางงาม ตรงนี้หมอเขียนอยู่ในเม้นต์แต่คนไม่ได้ copy มาเอ้าก็หมอเขียนชัดๆว่า
ปักตะกร้า
ไม่ต้องปัก
ไม่ต้องปัก
ที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วนะมันยาวมาก
เออ
เป็นการแก้ตัว
อือฮึ
นะเป็นการแก้ตัว คือต้องบอกว่า แต่อันนี้ หมอเป็นคนเขียนเองแล้วก็เป็นโพสต์ของหมอไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
สวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงทรวงแล้ว
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วหมอจะมาพูดอะไรอีก จากนี้เป็นต้นไป ก็ฝากบอก Miss Universe Thailand ทุกจังหวัด Miss Grand ทุกจังหวัด ไม่ต้องเชิญหมอของขวัญไปร่วมงาน และไม่ต้องให้ขึ้นเวที นะฮะเพราะว่าปีที่แล้วผมเห็นขึ้นเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพผมก็ไป
อืม
มานั่งฉอเลาะอุ้ยตายแล้วแบบดีจังเลยฉันชอบเวทีแบบนี้ขายของได้เนี่ยหมอจะออกของอีก2ตัวเดี๋ยวขอคิวคนนั้นคนนี้ขอคิวอิงฟ้าคือเขาได้นางงามจากเราไปช่วยขายของอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
หลายครั้งแล้ว
อืม
คำว่าช่วยไม่ได้หมายความว่าช่วยฟรีนะช่วยเสียตังค์
อืม
นะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปให้เขาฟรี นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับคำพูดแบบนี้
อืม
แล้วถ้าหมอจะขอโทษก็จบ แล้วหมอก็ต้องบอกว่าคราวหลังจะไม่ทำอีก ไม่ต้องมาอธิบายว่า
อย่างโพสต์ตะกี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ
จะอธิบายยังไงอะ
การกลับมา ขอโทษอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ก็คือ
มันการแค่
ผมไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะ
อืม
เขาทำร้ายผม ผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ human right และ right of speech
อืม
สิทธิมนุษยชนและสิทธิในการบอกกล่าวข้อเท็จจริงผมไม่ได้ผิดแต่พอผมพูดไปปั๊บวันนี้ผมก็ต้องถูกด่า เพราะว่าเขาไม่ไปสนใจกับสารตั้งต้นเขาจะด่า
ไม่สนใจ
ว่าเรื่องมาก ทำไมพูดไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นไปอีก แต่คุณลืม
อืม
right of speech ของผมเหรอสิทธิที่ผมจะกล่าวอ้างเรื่องของผม เพราะคุณมาก้าวร่วงอ่ะ โดยปริยายชัดเจนแบบทุกคนเห็นปั้ง โพสต์ของหมอของขวัญโพสต์เดียวกระจายไปเป็น 20-30 โพสต์
อืม
และทุกคนสนุกกับการแดก เวทีเรามาก ทั้งยูนิเวิร์สทั้งแกรนด์ แล้วหมอของขวัญคิดอะไรทำไมถึงโพสต์แบบนั้น
อืม
จะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ธรรมดาชอบด้วยเอ๊ะ มันดู
ย้อนแย้งหรือเปล่า
ไม่มันดู แปลกๆเนาะ
เพราะว่า
มันดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวแปลกเดี๋ยวดี
เพราะว่า
มันดูขึ้นขึ้นลงลงนะ มันเลยฟังไม่ได้ไง
เพราะว่าแบบโพสต์แล้วก็รีบลบเลยแต่มี
ก็ แคปแล้วก็
แคปเร็วแคปไว
ถ้าเป็นคนทำความผิด ความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
ความผิดสำเร็จนะฮะเพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
ความผิดสำเร็จไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอาอะไรหรอกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไป ร้องเรียนความผิดอะไรกับใครเพียงแต่เตือนให้รู้ว่า คุณหมอเราก็รู้จักกันมานาน แล้วเราก็เคยช่วยเหลือกันหลายๆเรื่อง แล้วเราก็เคยที่จะเคียงข้างคุณหมอในกรณีที่คุณหมอมีปัญหาคนอื่น แล้วเวลาที่คุณหมอขายของไม่ได้คุณหมอขอราคาพิเศษนางงามผมก็จัดราคาพิเศษให้
อืม
จนคุณหมอขายของได้มากมายก่ายกอง แต่คุณหมอเนี่ย จะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่า
อื
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่เหลือศักดิ์ศรีสำหรับผมเลย
ม
พี่ณวัฒน์จะตอบโต้อีกไหมคะในไลน์
อ๋อไม่เสร็จอ๋อไม่ตอบฮะอ่านอย่างเดียวครับ
ว่าแต่ถ้าเขาจะเข้ามาขอโทษหรือเข้ามาพูดคุย
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ
แต่ยืนยันว่าหลังจากนี้ถ้าจะมาเป็น
จะไม่ร่วมงาน
ก็ ให้ทางคุณปูผู้ช่วยฝ่ายดูแล ลิขสิทธิ์ทั้งแกรนด์และทั้งยูนิเวิร์ส ส่งโพสต์อันนี้ แล้วก็ แจ้ง นะครับไปแล้วชัดเจนว่า PD จะต้องไม่ทำอะไร นะฮะแบบชัดเจนมากคือคนเรานะบอกเลยนะเงินทองไม่สำคัญหรอก ความเป็นมนุษย์ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นเพื่อนฝูงความเป็นนักธุรกิจมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า คุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คุณอยากจะทำตามอำเภอน้ำใจแล้ว คุณก็จะมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ถูกไหมเนี่ยฮะผมก็ส่งให้เจ้าหน้าที่แล้ว ผมก็ส่งไปเลยเนี่ย ว่าผมพูดว่าอะไรผมเป็นคนชัดๆแล้วผมบอกว่า ให้ส่งภาพนี้ทางอีเมลถึง PD ทั้งแกนและยูนิเวิร์สห้ามเอาบุคคลนี้มาเกี่ยวข้องห้ามเชิญมาร่วมงานขึ้นเวทีทั้งยูนิเวิร์สและแกนเด็ดขาดเพราะว่าเขาชอบมางานแกนปีที่แล้วเขาขึ้นเวทีกรุงเทพเป็นกรรมการและขึ้นบนเวทีรับทราบค่ะ
อืม
หมอของขวัญ
<chuckles>
จบ
เออ
แต่นอกจากหมอของขวัญก็ยังมีอีกหลายคนที่แบบ
หมออ้ำอ่ะ
อ๋ออันนั้นผมไม่รู้จัก ก็คือจะว่า ขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็ขอบคุณอาร์ตพศุตม์ด้วย
อืม อ่า
ที่เขาจัดแทนแล้ว
เออ
<chuckles>
เอาจริงๆนะครับที่ผมตอบโต้หมอของขวัญเพราะว่า ผมช่วยเขาไง
อืมคิดว่าอย่างโพสต์ของหมออ้ำ
อืม
ผมเคยช่วยเขาไง
เออ
แต่หมออ้ำเราไม่รู้จัก
หมออ้ำเราไม่รู้จักก็นึกซะว่าเหมือนกับ มีค่าเท่ากับอวตาร
อืม
คิดว่าเขาเหมือนจะเบี่ยงประเด็นที่มี
จาก
มี
ประเด็น
กับ
ของเขาเอง
จากอาร์ตมา
พี่อาร์ตเองไหม
อะตอนนี้
ฝั่งบอสไหม
ก็ผมไม่ตกหลุมอะครับผมเฉยๆให้เขาทะเลาะกันให้อาร์ตจัดการดีแล้ว
อืม มองเป็นอวตารคนหนึ่ง
อาร์ตเขาบอกแล้วดิอาร์ตเขาบอกแล้วนี่ว่าทำไมเหลือสวยแล้วขายของจะเป็นไร
เอ
เขา
เออ
อ
โพสต์กลับแล้วนะ
เขาก็เป็นพ่อค้าเนาะ
อ่าฮะ
เขาสู้แล้วนะ
เพราะว่าอาร์ตก็ฝั่งนู้นก็
อาร์ตเขาสู้แล้วนะฮะ
อืม
ก็
ก็ยืนยันว่ามองเขาเป็นอวตารคนหนึ่งอย่างตัวหมออ้ำ
สำหรับผมไม่มีค่า
อืม
นะฮะชื่อหมออะไรผมยังไม่รู้เลย
หมออ้ำฮะ
ผมรู้ชื่อจริงอ่ะผมยังไม่รู้เลยผมรู้แต่หมออ้ำหมออ้ำ
<chuckles> เออเออเออ
หมออ้ำคือเขาเป็นหมออะไรอ่ะหมอดู
หมอจริงๆนะหมอ
เอาหมอจริงๆหมอรักษาสัตว์ หรือรักษาคน
<chuckles> รักษาคนนะ
รักษาคนครับ
อ๋อผมนึกหมอรักษาสัตว์
เขาเคยเป็นนักร้อง
อืม เป็นนักร้องด้วยฮะรู้จักไหมอะหมอ
อ๋อเหรอ ไม่รู้จักเลยเขาร้องเพลงอะไร
เออ
เกิดไม่ทัน
ไม่รู้จริงๆเอาจริงๆ
มันนานแล้วมันนานแล้ว
ถ้าไม่มีเรื่องกับอาร์ตผมไม่รู้จักคนนี้เลย
เออ
อืม
ผมรู้จักคนนี้เพราะว่ามีเรื่องกับอาร์ตพศุตม์
อืม
อืม
ผมก็ดูหน้าผมก็ไม่รู้จัก
อืม
นะครับไปทางอื่นเถอะครับนะฮะทางนี้ไม่ใช่ที่เล่น นะฮะจะไปรักษาอะไรก็ไปรักษาหัดมีสมาธิบ้างผมว่าเดี๋ยวนี้หมอดูแปลกหลายคนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแปลกทั้งหมดนะต้องขออภัยด้วยอยากจะให้ทาง
อืม
สมาคมแพทย์ใช่ไหมแพทยสภาช่วยดูพิจารณาหมอที่ชอบป่วนชาวบ้านน่ะบางทีต้องไป หมอที่รักษาเก่งแต่จรรยาบรรณประหลาดก็ไปดูนะ ก็ไปดูหมออ้ำ แล้วก็หมอของขวัญ
เออ
เพราะว่าการที่มาลุกดาวคนอื่นการที่มาทำร้ายสังคมผ่านการโพสต์ตัวเองมันก็อาจจะไม่ใช่ เรื่องของหมอ
อืม
นะฮะถึงแม้จะรักษาเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ธุระของหมออีกแหละ แต่หมอของขวัญนี่คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะ ขายของไม่ออกก็จะเอามาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกรนด์ไปช่วยขายอยากได้ชาลอตจัด
ไม่
เออ
แล้วยังไง คำนี้มันก้องอยู่ในหัวเลยมงได้ไม่ต้องปักตะกร้า
อืม
เหรอ
อืม ก็แปลว่าต่อไปนี้จะไม่ร่วมงานกับ
น่ารัก อ๋อไม่เอาครับไม่เอาคือไม่เอาครับ
หมอนี้เลย ทั้งสองหมอ
มีนักข่าว
อ๋อหมออ้ำนี่ไม่รู้จักอยู่แล้ว
อ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาดัง
อีกประเด็นหนึ่งฮะนักข่าว
นักข่าวคนหนึ่ง เขาบอกว่าสะใจชิบหายเลย
อ๋อ ธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมชาติ
เขาบอกว่าจะมีคนแบบถกแต่งไป
เอาไม่เป็นไรโอ้โห
เขาบอกว่าดีที่
เอาอย่างนี้
ไม่รับโทรศัพท์
ผมว่า มันเป็นสิทธิ์ที่เขาอยากทำก็ทำ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ เขา อยากจะ ระบาย อยากจะแดกดันอยากจะทำอะไรก็ได้ทำไปไม่ว่ากันแต่ถามว่าผมรู้สึกสึกหรอไหมมันไม่ได้สึกหรอนี่ครับเพราะว่าชีวิตผมก็ยังรุ่งเรือง
อืม
แล้วก็หน้าที่การงานที่ผมเตรียมแผนไว้เนี่ยบอกเลยว่า ซุปเปอร์วาว
อืม
รอสักครู่ นะฮะแล้วที่มากไปกว่านั้นไม่ได้ทำให้ผมจนลง นะฮะแล้วก็ไม่ทำให้ผมแย่ลง นะฮะแต่คนพูดแล้วได้อะไร นอกจากได้คนที่มีสติเขาเกลียดมากขึ้น แต่คนที่อยู่รอบตัวจำนวนหนึ่งเขาอาจจะชอบเพราะว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกคือผมถูกสร้างเรื่อง เท็จเนี่ยทั้งวันทั้งคืนชั่วโมงละประมาณ5โพสต์7โพสต์
อืม
คนปกติเขาทำกันไหม แล้วการเขียนตรงข้ามกับความเป็นจริง 100% หรือการมโนเรื่องขึ้นมาแบบแปลกๆจินตนาการในชีวิตคนปกติเขาทำกันไหมผมเข้าใจ ถ้าเขาทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาสบายใจขึ้น ผมก็ยินดีเป็นสนามอารมณ์ให้เขา ผมไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาทำเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวผมจริงๆมันไม่ใช่ตัวผมเลยถึงขนาดดูถูกเหยียดหยามความรวยความจนของผม ทุกบาททุกสตางค์ผมทำมาจากลำแข้ง นะทุกบาทมาจากลำแข้งผมทั้งหมดผมจะมีเงินกี่พันล้านก็ผมบอกเลยนะถ้า สักวันหนึ่งเดือดร้อนแล้วคุณจะรู้ว่าใครพึ่งได้
อืม
คุณจะไม่เหลือทางให้เลือกเลยสักทางเดียวแต่ไม่เป็นไรยินดีครับ เชิญตามสบายครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะฮะ เพราะไม่อยากเติมไฟไม่อยากเติม
อืม
เอาเป็นว่าถ้าสบายใจก็ทำไปครับนะฮะไม่เป็นไรผมก็แค่ไม่ได้สนใจครับ ขอบคุณครับ
โอเคฮะ
โอเคเนาะ
เผื่อพรุ่งนี้ด้วย <laughs>
เผื่อพรุ่งนี้มีอีก